ความยากอะมันไม่ใช่การที่ทำ product ออกมาค่ะ เพราะอันนั้นมันคือส่วนที่เราถนัด แต่ความยากคือการที่แบบเราต้องแบบบริหารจัดการทุกอย่างอะค่ะ พอเป็นแบรนด์นะคะมันไม่ใช่แค่ทำแล้วขายอะมันมีต้นทุนกำไรที่เราต้องมาคิดหรือว่าการแบบจัดการคือการที่แบบต้องทำทุกอย่างอะให้มันอยู่ในมาตรฐานอะมันค่อนข้างยากสำหรับเราค่ะ อย่างเช่นตอนนั้นเราไม่ได้มีการแบบขายโดยแพลตฟอร์มออนไลน์อะค่ะ มันจะเป็นแบบลูกค้าทักมาแล้วเราก็จดออเดอร์อะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นมันก็จะค่อนข้างงงว่าผิดพลาดบ่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอตอนหลังอะเราก็มาเรียนรู้ว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราจะต้องทำร้านแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนปรับตัวไปเรื่อยๆ ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่แบบต้องคอยตามวิถีชีวิตของลูกค้า เช่นแบบแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ที่มันค่อยๆเกิดขึ้น เราก็แบบโหแบบคนเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตมากอะไรเงี้ยแล้วแบบการขายของเราก็ต้องเปลี่ยนตามอะเราก็แบบต้องเรียนรู้เพิ่มอีกอะไรเงี้ยค่ะ